เอาใจสายเนื้อค่ะจะพาไปต้มเนื้อโต๊ะเตี้ยที่เอ่ยบอกไปเมื่อช่วงต้นรายการว่าร้านนี้ไปช้าอดหมดนะเพราะว่าสองชั่วโมงของหมดแล้วไปดูค่ะว่าจะแซ่บขนาดไหนค่ะ
ครับ <chuckles> ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่ตลาดเจ้าพรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเป็นร้านต้มเนื้อชื่อดังที่กำลังอยู่ในกระแสของโลกโซเชียลเลยเพราะว่าที่นี่เขาแตกต่างจากร้านอื่นเขาใช้เตาถ่านในการทำแล้วก็โต๊ะเตี้ยนะคือเตี้ยจริงๆนะคะ เพราะว่านั่งกินกันแบบนี้เลยโต๊ะเตี้ยๆแบบนี้ก็เลยเรียกกันว่าร้านต้มเนื้อโต๊ะเตี้ยค่ะแต่ว่าสายเนื้อสายเครื่องในพลาดไม่ได้เลยรสชาติเด็ดมากการันตีด้วยลูกค้าประจำเขาบอกว่าทานมาตั้งแต่เจ็ดขวบจนตอนนี้สามสิบกว่าก็ยังแวะเวียนมาอุดหนุนเกือบทุกวันค่ะ
<chuckles> อา ครับ
โดยเมนูของทางร้านนะคะเป็นเมนูต้มเครื่องในรวมก็ประกอบด้วยส่วนต่างๆทั้งม้ามที่หาทานได้ยากดอกจอกดอกจอกเขาบอกว่าส่วนในของกระเพาะวัว
ครับ โอ้โฮ
ปอดไส้แล้วก็เนื้อตุ๋นแบบนี้เข้มข้นแบบนี้
อื้อฮือ อันนี้สายเครื่องในใช่ไหม?
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
รสชาติเข้มข้นเคล็ดลับอยู่ที่วัตถุดิบต่างๆเขาคัดสรรมาอย่างดีเครื่องในเนี่ยล้างสะอาดทุกชิ้นค่ะไม่แช่โซดาทำให้ต้มไปแล้วไม่มีกลิ่นคาวค่ะแล้วก็ใช้เตาถ่านในการทำอาหารก็เพิ่มความหอมของกลิ่นควันไฟด้วยค่ะ
อื้อฮือ ครับ
และที่สำคัญ signature ชื่อร้านต้มเนื้อต้มโต๊ะเตี้ยก็ต้องเป็นโต๊ะเตี้ยนี่แหละค่ะแต่บางคนมาโต๊ะเต็มก็ยอมยืนกินก็ยอม
ครับ อา โอ้โฮ
กลิ่นมันหอมเหลือเกินโดยเจ้าของร้านคือคุณหนูเขาบอกว่าเปิดมาสามสิบห้าปีแล้วเคล็ดลับต่างๆก็ได้มาจากการเป็นลูกมือช่วยคุณแม่ต้มเนื้อเนี่ยแหละค่ะจนคุณแม่เนี่ยทำไม่ไหวก็เลยมารับช่วงต่อเป็นรุ่นที่สอง เมื่อก่อนเนี่ยเตรียมวัตถุดิบวันละสิบห้ากิโลนะแต่ว่าตอนนี้ต้องเพิ่มเป็นวันละสี่สิบกิโล
ครับ โอ้โฮ อีกเท่า
เสาร์อาทิตย์เนี่ยห้าสิบโอ้โหเพิ่มกี่เท่าล่ะ
โอ้โฮ ครับ
พอเขาบอกแบบนี้ทนเสียงเรียกร้องจากลูกค้าไม่ไหวหลายคนบ่นเหลือเกินโอ้ยกำลังจะมากินของหมดอีกแล้วหมดตลอดตลอดบางวันขายสองชั่วโมงเก็บร้านแล้วอะ
เออ โอ้โฮ
โอ้ส่วนราคาขายไม่แพงเลยค่ะอยู่ที่ชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทใส่ถุงก็ห้าสิบ บาทเท่านั้นอ่ะใครอยากรู้ว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่าทำไมสองชั่วโมงหมดแล้วไปพิสูจน์กันได้นะคะและอย่าลืมมาบอกพวกเราด้วยว่าอร่อยหรือเปล่า
ครับ อื้อฮือ
ร้านต้มเนื้อโต๊ะเตี้ยอยู่ในตลาดเจ้าพรมพระนครศรีอยุธยาเปิดหกโมงเช้าส่วนปิดกี่โมงก็แล้วแต่วันแล้วกันค่ะบางวันก็ของหมดเร็ว
<chuckles> ก็น่าจะ สอง ชั่วโมงแหละครับเออ
โอ้เพราะฉะนั้นโทรไปสอบถามก่อนได้เลยค่ะ
ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สาม สี่ สี่ เก้า สองค่ะ
มีอาหารที่ขายเร็วนะ เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอใช่ไหมตุ๊กๆขายข้าวมันไก่
สามชั่วโมงว่าเร็วแล้วนะโอ
ขายข้าวขาหมู
้
อันนั้น สาม ชั่วโมงใช่ไหม
โอ้
อันนี้ สอง ชั่วโมงครับ
จัดร้านไปชั่วโมงนึงเปิดร้านแป๊บเดียวหมดแล้วโอ้โห
ร้านโต๊ะเตี้ย
อ่า
แต่ว่าแม่ค้าก็ไม่ได้เตี้ยนะลูกค้าก็ไม่ได้เตี้ย
ไม่ได้เตี้ยแค่โต๊ะเฉยๆอ่าเป็น signature เขาค่ะ
แค่โต๊ะเฉยๆนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ